สำบายดีไหม วันนี้ก็ จะพาพี่น้อง วันนี้ฉันมีธุระจะต้องไปทำ พาสปอร์ตเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยจะมา ชวนพี่น้องเดินทาง ไปทำพาสปอร์ต ไปด้วยกันเนาะไปดูเนาะว่ามันเป็นยังไงเนาะ วันนี้ก็ประมาณ ช่วงเช้านะจ๊ะตอนเช้า 10 โมงเนาะจ้ะประมาณ 10 โมงเช้า นั่งรถจากที่เมืองที่อยู่ก็ไปลง ฟรังก์เฟิร์ตเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวตามมาดูกันเลยเด้อจ้า <laughs> ว่า จะพาพี่น้องไปชมบรรยากาศ ข้างนอกกันทีเนาะ มีแต่งานกับงานแต่วันนี้มีธุระแหละถึงจะได้ ออกไปนอกเมืองเนาะเมืองอีกเมืองหนึ่งจ้ะพี่น้องจ้า เดี๋ยวยังไงก็ ไปดูด้วยกันเลยเด้อจ้าพี่น้องจ้า ตอนนี้ก็มาถึง ขึ้นรถไฟแล้วเด้อพี่น้องเด้อจะพาไปด้วยกันนี่นะ เนาะ มาดูบรรยากาศในรถเนาะ
Wo ist denn der Check-in?
เป็นยังไง บรรยากาศในรถมันจะเป็นยังไงรถไฟ ขึ้นไปทำไง แต่ถอดหน้ากากไว้ได้พี่น้องเอ้ย
So,
ดูบรรยากาศข้างนอก
wo ist das? Meine Tickets? So, Check-in.
รถเร็วเลยจ้ะพี่น้องรถรางเนาะพี่น้องเนาะ
Hannover, Frankfurt.
ก็นั่งรถประมาณอีก2 ชั่วโมง กว่าเนาะพี่น้องเนาะ2 ชั่วโมงครึ่งประมาณนั้นนะจ๊ะ ดูบ้านดูเมืองเขาสักหน่อยแน่ไม่ได้ออกมาข้างนอกเลยพี่น้องเอ้ย วันนี้เขาปล่อยจ้ะ ถ้าไม่ได้มาทำ
Eingecheckt.
พาสปอร์ต ฉันก็คงไม่ได้ออกมาข้างนอกเด้อพี่น้องเด้อ
So, hier. Warum steht denn da eine 2?
เก็บ ภาพสวยๆมาฝากพี่น้องเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า
Ah, 2G.
บรรยากาศข้างนอกดีมากเลยพี่น้องตื่นเต้นหลายหลายวันนี้ <laughs> นานที่จะได้ออกจากกรงเด้อพี่น้องเด้อ เก็บภาพสวยๆมาฝากสวยงามอลังการมากเลย <laughs> พี่น้องจ๋า โอ้ย ดูบรรยากาศสวยๆ